สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ เจอกันอีกแล้วแซ่บนัวริมคลองเพื่อนๆนี่ บรรยากาศแถวคลองหลวง ครับเรานัดทีมงานไว้อ่ะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศหน่อย ร้านใหญ่อยู่นะเนี่ย แซ่บนัวริมคลอง ทีมงานเราไม่รู้นั่งอยู่ไหน เดินหาก่อนครับเพื่อนๆเราก็มาประมาณเจ็ดแปดคน อ่ะเราทำคลิปหน่อยว้าว แซ่บนัวริมคลองเพื่อนๆเอ้บรรยากาศมีห้องแอร์ด้วยเนี่ย นะครับมุมห้องแอร์มุมอืม แซ่บนัว ครัวริมคลอง นะครับเส้นคลองหลวงนี่เรานั่งอยู่มุมนี้ นี่บรรยากาศโอเคเลยเพื่อนๆอาหารเป็นแนวไหนเลยเรามาทำคอนเทนต์หน่อยปาร์ตี้ ปาร์ตี้ อ่ะอาจารย์เดียวมาแล้วครับผมนี่อาจารย์เดียวไล่หน่อยไล่หน่อย ว้าวมาแล้วครับอาจารย์เดียวเดียว ประมาณหกเจ็ดคนเพื่อนๆเอามาแล้วก็ต้องกินอะไร signature เธอ signature
รับแนะนำอะไร
signature เธอ
เมี่ยงปลาทับทิมค่ะ
อะไรนะ
เมี่ยงปลาทับทิม
เอาโอเคอ่าเอามาสักชุดหนึ่ง โอเคโอเค อ่ะออเดิร์ฟก่อนลูกออเดิร์ฟก่อนใหญ่มากเลย ว้าวอ่ะเดี๋ยวส่องปลาหน่อย เออส่องปลาหน่อยส่องปลาหน่อย ว้าวว้าว ส่องปลาหน่อย ว้าว ว้าว อู้ ว้าว มีดนตรีเล่นด้วยเพื่อนๆ ปลากับปลา ปลากับปลา ปลากับปลาบรรยากาศ ร้านใหญ่อยู่นะ โต๊ะเขาเป็น ฟองน้ำด้วยนั่งง่าย เออตอนนี้ก็ประมาณหกโมงอ่ะทีมงานเราทยอยมาแล้วนี่ เรามุมนี้เลยแซ่บนัวแซ่บนัว นูทยอยมาแล้วครับเพื่อนๆไอ้ ตำถั่ว
ไม่ไม่
หมูกรอบ
โทรไปหาไอ้เบส
นะครับ
เบส
สามชั้นทอดน้ำปลา
มากินข้าว เอานายมาด้วย
อันนี้เป็นเบสิกนะ
ไอ้เบสมานั่งไอ้นี่เหรอ
อ่าบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่า โอ้ โต๊ะเราก็ทีมงานยังมาไม่ครบนะครับ
แนงก็โทรหามะละกอ มากินข้าว
บรรยากาศครับเพื่อนๆมีห้องแอร์ด้วยห้องแอร์ด้วย ต้องจองนะครับที่นี่มาต้องจองนะ นี่ห้องน้ำก็หรูเลยเพื่อนๆนะ หนูดนตรีเล่นกี่โมงลูก โอเคหนึ่งทุ่มดนตรีเล่น อ่ะแนะนำแนะนำร้านหน่อยนี่อ่ะ
อยู่ตรง ตรงนี้ตรงไหนอะพี่
กอง
อยู่ซอยสามสิบสี่
ตรงใจ
คลองหลวงใช่ไหม
ใช่อะของหลวง
ชื่อร้าน
ร้านแซ่บนัวครัว
เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่ม
อ๋อสิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มจุด เพื่อนทยอยมา ตัวนี้ก็จะเป็นยำอะไรอ่ะพี่แม็ก
พี่พี่กินแต่นี้มันจะท้องเสียไหมวะ
ยำถั่วพูครับพี่
ยำถั่วพลูนะครับอ้าวอีกตัวเดี๋ยว อ่าตัวนี้ก็จะเป็นต้มยำอะไรครับป๋า
ต้มปลาคัง
ต้มยำปลาคัง
อันนี้เป็นในมือไม้สั่นกันหมดแล้วพี่
ว้าวโอเคนะก็บรรยากาศเพื่อนๆว้าว นี่
ไปโอ้ย
ป้ายใหญ่แซ่บนัวครัวริมคลองนะครับ อ่ะกับข้าวก็ทยอยมาแต่ก็นานสักหน่อยนะคนเยอะเพื่อนๆ
ไม่ได้กูบอกให้แม็กมารับ
โอเค
ทำไมพี่อาก็
หอยขมโอ้นี่ตัวใหญ่หน่อย หอยขม
เดี๋ยวเจอ
ถ้าบ้านผมก็เรียกว่าหอยหอยนา
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน
อ่ามีตัว signature นะครับ
สามร้อยบาท
อ่ะ นี่ใส่ อีกตัวนึงก็จะเป็นแหนมทอดเพื่อนๆลาบทอดอ๋อนี่ลาบทอดนี่ลาบทอดหน้าตาของเขา
ลาบทอด
แกงคั่วหอยขมอ่ะเมนูหลากหลายเลยนี่น้องๆก็ดูแลเยอะแยะเลยนะฮะเด็กๆโลโก้เธอต้องใส่เสื้อสีดำใช่ไหมลูกแนะนำเพื่อนๆเมี่ยงปลาเผาจานใหญ่บักเอกเลยเนี่ยว้าว
ปัญหาคือกินยังไงล่ะทีนี้
พี่ถ้าถ้าร้านพี่จอร์จเป็นแบบนี้อ่ะ ดีใจไหม ทุกวันเนี่ยบอกแบบนี้ทุกวันเนี่ย
โอ้ ที่ต้องปรับแผนอีกเยอะเลยเพราะมันอยู่ในสวนเลยใช่ไหม ต้องจะปรับแผนอีกเยอะ โอ้โห
ขอให้คุณพี่นะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและมีความสุขในทุกๆวันนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ
ว้าว พี่
ขอบอกขอจองแล้วเหรอ ขอเบอร์เลยดิตะกี้ก็ได้ อายุเท่านี้ปีนต้นเต้นแล้วสุดยอดสุดยอด
อ่ะนี่น้องๆที่ดูโต๊ะเรานะเพื่อนๆน้องเมียวอ่ะ น้องเมียว
เหมียว
น้องเมียวน้องอะไรนะลูก
เม
น้องเมย์โอ้นี่พี่กับน้องเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยหน้าเป๊ะเลยเนี่ย เบ้าเดียวกันลูก อ้าวส่องดนตรีหน่อยนี่ไอเฮีย ร้านแซ่บนัว ร้านแซ่บนัวริมคลองอาหารอร่อยจริงๆ